ยี่สิบ สุดยอดอาวุธแห่งไต้หวัน ป้อมปราการประชาธิปไตยที่โลกต้องจารึก ไต้หวันคือชาติที่ขึ้นชื่อเรื่องการสร้างสรรค์ยุทโธปกรณ์ที่ชาญฉลาด แม่นยำ และเป็นฝันร้ายที่สุดของผู้รุกราน อันดับที่ ยี่สิบ แจเวลิน นักบุญผู้พิทักษ์แห่งชายหาด มันคือฝันร้ายที่ทหารราบสามารถมอบให้กับยานเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดได้ ประเภท จรวดต่อสู้รถถังแบบประทับบ่า บทบาท อาวุธชี้ขาดในมือทหารราบ มีหน้าที่ทำลายรถถังและยานเกราะของข้าศึกที่พยายามยกพลขึ้นบก คุณสมบัติเด่น แจเวลินไม่ได้โจมตีที่เกราะด้านหน้า แต่มันใช้โหมด Top Attack พุ่งขึ้นฟ้าแล้วดิ่งลงใส่หลังคารถถัง ซึ่งเป็นจุดที่เปราะบางที่สุด มันคือระบบยิงแล้วลืมที่เปลี่ยนทหารทุกนายให้กลายเป็นนักล่ารถถังที่อันตรายถึงชีวิต อันดับที่ สิบเก้า ซี เอ็ม สามสิบสองทับสามสิบสี่ Clouded Leopard เสือดาวเมฆ เมื่อการต่อสู้ลามเข้ามาในเมือง ความเร็วและความคล่องตัวคือผู้ชนะ บทบาท แท็กซี่สู่สมรภูมิ มีหน้าที่เคลื่อนย้ายทหารราบไปสู่สมรภูมิอย่างรวดเร็ว และให้การยิงสนับสนุน คุณสมบัติเด่น Clouded Leopard คือความภาคภูมิใจของไต้หวัน มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสภาพแวดล้อมของเกาะโดยเฉพาะ ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน มันสามารถเคลื่อนกำลังได้อย่างฉับไว ในรุ่น ซี เอ็ม สามสิบสี่ ยังติดตั้งปืนใหญ่ สามสิบ มิลลิเมตร ที่ส่งพลังพอจะฉีกยานเกราะเบาของข้าศึกเป็นชิ้นๆ อันดับที่ สิบแปด เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ หก พาลาดิน อสนนิบาตจากแนวหลัง มันไม่ใช่แค่ปืนใหญ่ แต่คือการโจมตีที่แม่นยำราวจับวางจากที่ที่ศัตรูมองไม่เห็น ประเภท ปืนใหญ่อัตราจร บทบาท ทำลายเป้าหมายมูลค่าสูงในแนวหลังของข้าศึกที่กำลังยกพลขึ้นบก เช่น จุดรวมพล ที่มั่นปืนใหญ่ และศูนย์บัญชาการชั่วคราว คุณสมบัติเด่น พาลาดิน คือศัลยแพทย์แห่งสนามรบ มันสามารถยิงกระสุนนำวิถี Excalibur ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ที่มีค่าความคลาดเคลื่อนเพียงไม่กี่เมตร ในระยะไกลถึง สี่สิบ กิโลเมตร มันคือการส่งสารแห่งความตายที่แม่นยำและรุนแรง อันดับที่ สิบเจ็ด Thunderbolt สองพัน พายุสายฟ้าที่พร้อมจะเปลี่ยนชายหาดทุกแห่งให้กลายเป็นทะเลเพลิง ประเภท ระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บทบาท อาวุธสำหรับปฏิเสธการขึ้นบก มีหน้าที่ระดมยิงจรวดจำนวนมหาศาล เพื่อกวาดล้างพื้นที่ยกพลขึ้นบก คุณสมบัติเด่น Thunderbolt สองพัน คือกำแพงไฟเคลื่อนที่ มันสามารถยิงจรวดได้หลายขนาด แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือจรวด เอ็ม เค สี่สิบห้า ขนาด สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ที่สามารถเปลี่ยนพื้นที่เป้าหมายให้กลายเป็นแดนสังหารได้ในเวลาไม่กี่วินาที มันคืออาวุธที่สร้างความเสียหายและทำลายขวัญกำลังใจตั้งแต่ก้าวแรกที่ศัตรูเหยียบแผ่นดิน อันดับที่ สิบหก M หนึ่ง A สอง T Abrams อสูรเหล็กที่ถือกำเนิดขึ้นเพื่อการโจมตีตอบโต้ ประเภท รถถังหลัก บทบาทเป็นหัวหอกในการทะลวงและทำลายกองกำลังข้าศึกที่ตั้งหลักได้บนชายหาด มันคือหมัดสวนที่หนักที่สุดของกองทัพบกไต้หวัน คุณสมบัติเด่น M หนึ่ง A สอง T คือสุดยอดรถถังตะวันตกที่ถูกปรับปรุงเพื่อไต้หวัน มันมีเกราะคอมโพสิตที่แข็งแกร่ง ระบบควบคุมการยิงดิจิตอลที่ทันสมัย และปืนใหญ่ลำกล้องเรียบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรที่ส่งพลัง มันคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่า หากข้าศึกขึ้นมาได้ ก็ต้องเจอกับกำแพงเหล็กที่แข็งแกร่งที่สุด อันดับที่ สิบห้า Chi Yang Class Frigate เรือฟริเกตชั้นฉีหยาง หูทิพย์แห่งท้องทะเล แม้จะสูงวัย แต่ประสบการณ์และความสามารถของมัน คือสิ่งที่ศัตรูใต้น้ำประมาทไม่ได้ ประเภท เรือฟริเกตปราบเรือดำน้ำ บทบาท บอดี้การ์ดของกองเรือ มีหน้าที่หลักในการไล่ล่า และทำลายเรือดำน้ำของข้าศึกที่พยายามจะปิดล้อมเกาะไต้หวัน คุณสมบัติเด่น เรือชั้นนี้คือผู้เชี่ยวชาญการสงครามใต้น้ำโดยแท้จริง มันถูกอัปเกรดด้วยโซน่าที่ทันสมัย และบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำทำให้รัศมีการค้นหากว้างไกล มันคือผู้พิทักษ์ที่คอยรับฟังเสียงกระซิบแห่งความตายจากใต้บาดาล อันดับที่ สิบสี่ Kee Lung Class Destroyer เรือพิฆาตชั้นจี้หลง ป้อมปราการลอยน้ำ ผู้บัญชาการแห่งท้องทะเล ที่กางโล่คุ้มกันภัยให้กับกองเรือทั้งหมด ประเภท เรือพิฆาตป้องกันภัยทางอากาศ บทบาท สร้างโดมป้องกันคุ้มกันกองเรือ จากการโจมตีทางอากาศและขีปนาวุธ เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ของกองเรือรบ คุณสมบัติเด่น เรือชั้นจี้หลง คือเรือรบที่ใหญ่และทรงพลังที่สุดของไต้หวัน หัวใจของมันคือระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส เอ็ม สอง ที่สามารถสกัดกั้นเป้าหมายได้จากระยะไกล การมีเรือลำนี้อยู่ในกองเรือ หมายถึงการเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับเรือทุกลำอย่างมหาศาล อันดับที่ สิบสาม เอ เอช หกสิบสี่ อี Apache Guardian เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า แล้วคุณจะพบกับฝันร้ายของเหล่าทหารยานเกราะ เฮลิคอปเตอร์โจมตีที่อันตรายที่สุดในโลก ประเภท เฮลิคอปเตอร์โจมตี บทบาท นักล่ารถถัง และกวาดล้างกองกำลังยกพลขึ้นบก มันคือยมทูตที่มาพร้อมกับใบพัด คุณสมบัติเด่น อาพาเช่คือนักฆ่าที่สมบูรณ์แบบ เรดาร์ลองโบบนยอดใบพัดทำให้มันซุ่มโจมตีจากหลังแนวต้นไม้ได้ ทั้งจรวดเฮลไฟร์และปืนใหญ่ สามสิบ มม สามารถเปลี่ยนขบวนยานเกราะให้กลายเป็นเศษเหล็ก อันดับที่ สิบสอง Mirage สองพันห้า พบกับนักดาบผู้ปราดเปรียวแห่งเวหา เครื่องบินขับไล่ที่เกิดมาเพื่อภารกิจสกัดกั้นโดยเฉพาะ ประเภท เครื่องบินขับไล่สกัดกั้น บทบาท ตำรวจทางหลวงของท้องฟ้า มีหน้าที่พุ่งทะยานขึ้นไปสกัดกั้นเครื่องบินข้าศึกที่ล่วงล้ำน่านฟ้าด้วยความเร็วสูง คุณสมบัติเด่น Mirage สองพันห้า คือจรวดติดปีก มันมีอัตราการไต่ระดับที่สูงที่สุดในบรรดาเครื่องบินรบของไต้หวัน สามารถทะยานสู่เพดานบินสูง เพื่อเข้าต่อกรกับเป้าหมายได้ในเวลาอันสั้น มันคือนักสู้ผู้เชี่ยวชาญการป้องกันน่านฟ้าโดยแท้จริง อันดับที่ สิบเอ็ด E-2K Hawkeye ดวงตาแห่งสวรรค์ที่มองเห็นทุกสิ่ง ในสนามรบ ผู้ที่มองเห็นก่อนคือผู้ชนะ ประเภท เครื่องบินควบคุมและแจ้งเตือนทางอากาศ บทบาท เป็นสมองและดวงตาของกองทัพทั้งหมด คอยตรวจจับภัยคุกคามจากระยะไกล และสั่งการไปยังหน่วยรบต่างๆ คุณสมบัติเด่น Hawkeye คือตัวคูณกำลังรบที่ประเมินค่าไม่ได้ จานเรดาร์ของมันสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าพร้อมกัน ในระยะไกลกว่า ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มันสามารถเตือนภัยล่วงหน้าได้นานหลายนาที ซึ่งนานพอที่จะตัดสินผลแพ้ชนะของสงครามได้เลย
อันดับที่ สิบ F-CK-1 Ching-kuo จิตวิญญาณแห่งการพึ่งพาตนเอง เครื่องบินขับไล่ที่ถือกำเนิดจากมันสมองและสองมือของชาวไต้หวัน ประเภท เครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาเอง บทบาท เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่ยืดหยุ่น และเป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นของชาติ คุณสมบัติเด่น ชิงกั้วคือคำตอบของไต้หวันต่อแรงกดดันจากนานาชาติ มันถูกออกแบบมาอย่างยอดเยี่ยม และที่สำคัญที่สุด คือมันถูกปรับปรุงให้เป็นแพลตฟอร์มปล่อยอาวุธอันตรายที่ผลิตในประเทศอย่างจรวด Wan Chien ได้ มันคือเครื่องยืนยันว่าไต้หวันสามารถยืนบนขาของตัวเองได้ อันดับที่ เก้า Wan Chien missile Wan Chien หมื่นดาบพิฆาต อาวุธที่ยิงจากฟากฟ้าเพื่อทำลายแผนการรบของศัตรูตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ประเภท ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น ระเบิดพวง บทบาท ทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์เป็นวงกว้าง เช่น สนามบิน ท่าเรือ และจุดรวมพลของกองกำลังบุก คุณสมบัติเด่น Wan Chien คือการโจมตีแบบไม่ต้องเสี่ยงภัย เครื่องบินรบสามารถปล่อยมันจากระยะไกลเกิน สองร้อย กิโลเมตร จากนั้นมันจะร่อนเข้าไปปล่อยระเบิดย่อยอีกนับร้อยลูก เพื่อปูพรมทำลายเป้าหมาย มันคืออาวุธที่ออกแบบมาเพื่อตัดแขนตัดขาของกองทัพผู้รุกราน อันดับที่ แปด Hai Lung Class Submarine เรือดำน้ำชั้นไหหลง นักฆ่าเงียบแห่งช่องแคบ ปีศาจที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เกลียวคลื่น ประเภท เรือดำน้ำโจมตีดีเซลไฟฟ้า บทบาท อาวุธซุ่มโจมตีที่อันตรายที่สุด มีหน้าที่ตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุง และจมกองเรือยกพลขึ้นบกของข้าศึก คุณสมบัติเด่น เรือดำน้ำชั้นไหหลง คือภัยคุกคามที่มองไม่เห็น ความเงียบของมันคืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุด มันสามารถซุ่มรอเป็นวันๆ เพื่อยิงตอร์ปิโดหนัก หรือขีปนาวุธฮาพูนใส่เป้าหมายมูลค่าสูง มันคือหอกข้างแคร่ที่ทำให้แม่ทัพฝ่ายบุกต้องนอนไม่หลับ อันดับที่ เจ็ด Patriot Advanced Capacity สาม PAC-3 ผู้พิทักษ์นคร โล่ป้องกันขีปนาวุธที่ทันสมัยที่คอยปกป้องชีวิตผู้คนในเมืองใหญ่ ประเภท ระบบป้องกันขีปนาวุธ บทบาท เป็นปราการด่านสุดท้ายในการป้องกันเมือง และฐานทัพสำคัญจากการโจมตีของขีปนาวุธทิ้งตัว คุณสมบัติเด่น Patriot PAC-3 ไม่ได้แค่ระเบิดใกล้ๆ แต่มันใช้เทคโนโลยี Hit to Kill หรือการพุ่งชนเป้าหมายโดยตรงด้วยพลังงานจลน์มหาศาล มันคือกระสุนที่ยิงไปสกัดกระสุนอีกทีหนึ่ง ด้วยความแม่นยำระดับที่ไม่น่าเชื่อ มันคือหลักประกันความปลอดภัยของประชาชน อันดับที่ หก F สิบ หก V Viper Viper กระดูกสันหลังแห่งน่านฟ้า นักสู้ที่ถูกอัปเกรดจนมีพิษสงเทียบเท่าอสรพิษร้าย ประเภท เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ยุค สี่จุดห้า บทบาท เป็นกำลังรบหลักของกองทัพอากาศ มีภารกิจตั้งแต่ครองความได้เปรียบทางอากาศ ไปจนถึงโจมตีภาคพื้นดิน คุณสมบัติเด่น F สิบ หก V คือการปฏิวัติ F สิบหก ที่เรารู้จัก หัวใจของมันคือเรดาร์ เอ เอส เอ ที่ทำให้มันเห็นก่อน ยิงก่อน และสามารถต่อกรกับเครื่องบินรบที่ทันสมัยได้ มันคือความสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างปริมาณและคุณภาพ เป็นกำแพงที่แข็งแกร่งที่สุดบนท้องฟ้าของไต้หวัน
อันดับที่ ห้า Tien Kung III Tien Kung III หรือธนูสวรรค์ ธนูแห่งสวรรค์ที่สร้างขึ้นเพื่อปกป้องผืนดินของตนเอง นี่คือคำตอบของไต้หวันต่อภัยคุกคามจากฟากฟ้า ประเภท ระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยไกล บทบาท สร้างโดมป้องกัน ครอบคลุมทั่วประเทศ สามารถต่อต้านภัยคุกคามได้ทุกรูปแบบ ตั้งแต่เครื่องบินรบไปจนถึงขีปนาวุธร่อน คุณสมบัติเด่น Tien Kung III คือสุดยอดเทคโนโลยีป้องกันตัวของไต้หวัน มันเทียบเท่าระบบเพทริออตแต่เป็นสิ่งที่พวกเขาคิดค้นและสร้างขึ้นเองทั้งหมด ด้วยพิสัยสกัดกั้นไกลถึง สองร้อย กิโลเมตร มันคือสัญลักษณ์แห่งการพึ่งพาตนเอง และเป็นโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ปกป้องบ้านของพวกเขา อันดับที่ สี่ ฉุงพอง สองอี หมัดเด็ดที่ซ่อนไว้ อาวุธที่เปลี่ยนไต้หวันจากฝ่ายตั้งรับให้สามารถสวนกลับได้อย่างเจ็บปวด ประเภท ขีปนาวุธร่อนโจมตีภาคพื้นดิน บทบาท อาวุธแห่งการป้องปราม Deterrence มีหน้าที่ทำให้ศัตรูต้องฉุกคิดว่าการโจมตีไต้หวันจะนำมาซึ่งการตอบโต้ที่รุนแรง คุณสมบัติเด่น ฉุงพอง สองอี คืออาวุธลับที่น่าเกรงขามที่สุด มันคือขีปนาวุธร่อนพิสัยไกล ที่คาดว่ามีระยะยิงไกลหลายร้อยถึงพันกิโลเมตร สามารถบินเลียดภูมิประเทศเพื่อหลบเรดาร์และโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในดินแดนของศัตรูได้ มันคือคำเตือนที่ชัดเจนว่า สงครามนี้จะไม่จบแค่ที่ชายหาดของเรา อันดับที่ สาม Hai Kun Class Submarine เรือดำน้ำชั้นไห่คุน ก้าวสู่อนาคตแห่งสงครามใต้สมุทร มันไม่ใช่แค่เรือดำน้ำ แต่มันคือการประกาศอิสรภาพทางยุทธศาสตร์ ประเภท เรือดำน้ำโจมตีที่สร้างเองในประเทศ บทบาท เป็นอาวุธเปลี่ยนเกมในสงครามทางเรือ ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิเสธการเข้าถึงน่านน้ำรอบเกาะไต้หวันโดยสิ้นเชิง คุณสมบัติเด่น ไห่คุนคือความฝันที่เป็นจริงของไต้หวัน การสร้างเรือดำน้ำที่ซับซ้อนได้เอง คือความสำเร็จทางวิศวกรรมขั้นสูง มันถูกออกแบบให้เงียบและซ่อนตัวได้นาน กว่าเรือดำน้ำรุ่นเก่า ทำให้สามารถปฏิบัติการปิดล้อมกองเรือข้าศึก และตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายบทใหม่สำหรับผู้รุกราน อันดับที่ สอง Tuo Chiang คลาสคอร์เวตเรือคอร์เวตเร็วโจมตี stealth ฝูงหมาป่าความเร็วสูงแห่งช่องแคบไต้หวัน เรือเล็กที่เกิดมาเพื่อล้มยักษ์ ประเภท เรือคอร์เวตเร็วโจมตี stealth บทบาท นักฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบิน Carrier Killer ออกแบบมาเพื่อใช้ยุทธศาสตร์ตีแล้วหนี โจมตีกองเรือขนาดใหญ่ของศัตรู คุณสมบัติเด่น Tuo Chiang คือนิยามของเล็กพลิกขี้หนู มันมีความเร็วสูงถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีรูปทรง stealth ที่ตรวจจับได้ยาก แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือมันบรรทุกขีปนาวุธต่อต้านเรือ เฉียงพรอง สอง และ สาม รวมกันถึง สิบหก ลูก มากกว่าเรือพิฆาตบางลำเสียอีก มันคือคลังแสงจรวดความเร็วสูง ที่พร้อมจะจมเรือที่ใหญ่กว่าตัวเองหลายสิบเท่า และแล้วก็มาถึงจุดสูงสุดของการจัดอันดับอาวุธที่ไม่ใช่แค่อาวุธ แต่คือหลักประกันของการป้องกันชาติ อันดับที่ หนึ่ง Hsiung Feng III หรือที่รู้จักในนาม ลมกล้า มัจจุราชความเร็วเหนือเสียง ประเภท ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบความเร็วเหนือเสียง
บทบาท อาวุธแห่งการปฏิเสธน่านน้ำ Sea Denial ขั้นสูงสุด มันคือเครื่องมือที่ทำให้การยกพลข้ามช่องแคบไต้หวัน กลายเป็นภารกิจฆ่าตัวตาย คุณสมบัติเด่น Hsiung Feng III คือเพชฌฆาตโดยแท้จริง ความเร็วสุดขั้ว มันพุ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยความเร็วมัคสามหรือ สาม เท่าของความเร็วเสียง ทำให้ระบบป้องกันของเรือรบมีเวลาตอบสนองน้อยมาก แค่ไม่กี่วินาที พลังทำลายล้าง ที่ความเร็วระดับนั้น พลังงานจลน์อย่างเดียวก็รุนแรงพอที่จะสร้างรูขนาดใหญ่บนเรือรบได้แล้ว เมื่อรวมกับหัวรบเจาะเกราะยิ่งรับประกันการจมสถานเดียว ผลิตเองในประเทศ ไต้หวันสามารถผลิตมันได้เองเป็นจำนวนมาก ทำให้สามารถสร้างกำแพงขีปนาวุธที่มองไม่เห็นรอบเกาะได้ Hsiung Feng III ไม่ใช่อาวุธที่สร้างมาเพื่อรุกรานใคร แต่มันคือสัญลักษณ์ของเจตจำนงที่แน่วแน่ เป็นคำประกาศที่เงียบงันว่า น่านน้ำแห่งนี้มีเจ้าของ และราคาของการล่วงล้ำนั้นสูงเกินกว่าจะจินตนาการ และนี่คือเหตุผลที่มันครองตำแหน่งอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของไต้หวันอย่างไร้ข้อกังขา และนี่คือทั้งหมดของ ยี่สิบ สุดยอดอาวุธแห่งไต้หวัน คุณผู้ชมอยากให้เราเจาะลึกอาวุธของชาติไหนเป็นชาติต่อไป คอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างได้เลยครับ และถ้าคุณชื่นชอบสาระความรู้ทางทหารแบบเจาะลึก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ